สวัสดีครับที่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ จากค่าย Yamaha รุ่น YZF-R สาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้เดิมทีเป็นรถจากทางร้านนะครับ คันนี้ผมไปซื้อจากเจ้าของที่ออกศูนย์มือหนึ่งมานะครับ มีประวัติมีคลิป service มีคลิปรีวิวรอบคัน มีตั้งแต่วันที่ผมไปรับรถครั้งแรกเลยนะครับ คันนี้นะมีครบหมดทุกอย่างนะครับ ทีนี้ลูกค้าจากเชียงใหม่นะครับ ซื้อเงินสดไปนะครับ ลูกค้าขับไปได้แค่ห้าร้อยกิโล ซื้อไปหนึ่งปีละ ขายคืนน้องน้องทำอ่าที่บ้านน้องทำอ่าปลูกดอกไม้ขายนะครับ อยู่ที่ดอยอินทนนท์นะครับอ่าตรงนั้นเขาเรียกว่าอำเภอจอมทองนะครับ ของเชียงใหม่นะครับ บ้านขุนกลางนะครับอ่าจำได้ดีเลยแหละ ไปสองรอบแล้ว <laughs> ไปสองรอบแล้วน้องขายคืน เพราะน้องจะไปออกเวฟแทนนะครับ เพราะว่าคันนี้ขับเข้าสวนลำบากนะครับ ไม่ได้เอาออกไปไหนแล้วครับ แล้วก็มีอ่ารอยเพิ่มมาหนึ่งจุดนะล้มแปะฝั่งขวามานิดนึงนะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาชมอ่าชุดสีกันก่อนนะครับ รถตอนนี้เดิมทีตอนนั้นขายไป แปดพันแปดร้อย กิโล ตอนนี้ เก้าพัน นิดๆนะครับ วิ่งมาห้า ห้าร้อยโลนะครับ service ให้ครบๆคันนี้นะครับ มีทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง flushing น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกหน้าหลังนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศคือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วิ่งไปแค่ ห้าพัน กิโลผมยังจะไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ แต่จะแถมน้ำมันเครื่องไปให้ สอง ลิตรพร้อมกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อครั้งหน้าลูกค้า service ก็คือใช้ของที่ผมแถมไปให้เลยนะครับ ทั้งกรองน้ำมันเครื่องทั้งน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนกรองอากาศ หกพัน โลค่อยเปลี่ยนนะครับ ยางใหม่เอี่ยมครับ นี่ดูยางนะ ไม่มีแตกลายงานะครับ ดูไม่รู้จะซูมให้เห็นยังไงแล้วนะอ่ะล้อลื่นๆนะครับล้อลื่นๆล้อสะอาดสะอาดครับ นี่โซ่สเตอร์ล้างทำความสะอาดเคลือบเงาให้เรียบร้อยนะครับเอาพักเท้าขึ้นนะครับ คันนี้จะได้ท้ายสั้นพับแม่เหล็กพร้อมไฟเลี้ยวแต่งในตัวนะครับ ยางใหม่ๆครับ มีตัวยกเกียร์ให้นะครับ มีกันล้มกลางให้นะครับ มีไฟเลี้ยวแต่งหน้า มีชิวหน้าแต่งอุดกระจกวิงใต้ไฟนะครับ กาดหม้อน้ำนะครับ ท่อฟูหนึ่งชุดยางใหม่ๆอย่างนี้เลยนะ นี่ ไอ้นี่ยังไม่หายเลยคิดคิดดู คือซื้อซื้อไปก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ซื้อไปไม่ได้ใช้งานเลยดู ดูจานเบรกนะครับ นี่นะ หน้าเครื่องนะครับ ถือว่าชุดสีสวยพอสมควรครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดูตารางผ่อนอีกทีนึงนะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ อ่า สีสีครอบถังนะครับ มีริ้วรอยขากางเกงคนซ้อนหน่อยนึงนะครับ ครอบถังนะครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงไหนอีกฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมนะเปิดชมเลขไมล์ครับ เลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์ขายทางร้าน ไม่มีนโยบายในการกอไมล์ขายให้ลูกค้านะครับ สตาร์ทอุ่นเครื่องหน่อยนึงนะครับ รถไม่ได้ขับนะครับ มีรับประกันหลังการขายทั้งระบบเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ให้นะครับ หายห่วงนะฮะ มีรอยล้มแปะตรงนี้นะครับ เข้าไม่ได้เข้าเนื้อนะผมบอกเลย สีถลอกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ สีถลอกเฉยๆนะครับ ไม่ได้เข้าเนื้อแบบไม่ได้เข้าเนื้ออ่ะ สีแค่ถลอกเฉยๆนะครับ อ่าแล้วก็มีตรงนี้หนึ่งหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ ตรงไหนอีก อ่าที่เป็นจุดมาพร้อมกัน ไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็ปกตินะครับ ดู แค่ล้มแปะนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ อ่ามีรอยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะนี่ เนี่ยเนี่ยนิดเดียวได้เห็นไหม ล้มพร้อมกัน ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ระบบเครื่องยนต์ปกตินะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นไปเลี้ยงแล้วนะ เดี๋ยวเปิ้ลฟังเสียงท่อนิดนึงนะครับ โอ้โคตรลั่น โคตรลั่น มันปลายมันเล็กนะ <laughs> นี่ดูทรงด้านข้างนะครับ ตัวลั่นเลยนะ อาร์ สาม เนี่ยทั้งระเบิดท่อนะครับ ทั้งความแรงนะครับตัวลั่นเลยนะ ตัวแว้นเลยแหละบอกเลยแหละ อ่าร้อยเก้าสิบมีถึงแน่นอนนะครับ ตันร้อยเก้าเก้าหน้าไมล์นะครับ ใครทำเครื่องเพิ่ม ปากแต่ ปากแต่กรองอากาศหัวเทียนอะไรพวกนี้นะอ่าแคมอย่างนี้นะมีสองร้อยให้เห็นนะครับ สเตอร์เดิมนะ อ่าคันนี้เปิดราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นี่ เก็บเงินปลายทางได้นะวัยรุ่น นี่ stopper คอปกตินะครับ ดู ให้เห็นชัดๆนะครับ มีครอบโช้คนะผมใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ stopper คอนะครับ ไอเนี่ยนี่หลุดร่อนตามปกตินะครับ มีบ้างนะครับ มันไม่ได้หักได้งอมานะครับ มันแค่มันมันมันเป็นสนิมอ่ะเออ มันเป็นสนิมปกติเลยนะ ล้อเลือก็สามารถเป็นได้เป็นได้ทุกส่วนนะครับ ยิ่ง Honda นี่แข็งเครื่องทั้งสองฝั่งนี่โดนเลยตั้งของ Honda นี่จะเป็นตรงนี้เยอะนี่ อ่าคราบของ Honda นี่จะเป็นตรงนี้ รอบตาแมวนี่เป็น อันนี้เป็นปกตินะ คล้ายๆกันเลยเนี่ยเนี่ย อันนี้คือให้เห็นชัดๆเลยนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวตารางผมเดี๋ยวผมจะลงให้ชมอีกทีนึงนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย